สวัสดีค่ะคุณหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นกับคุณครูหนึ่งนะคะ มีเพลงจากคุณครูจุ๋มมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปเต้นตามกันเลยนะคะ ไปเลย
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสิ่งอะไรบางอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์ สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์ สีม่วงนะคะเด็กๆ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสิ่งอะไรบางอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
ค่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องสีสังเคราะห์กันค่ะ วันนี้ก็คือสีสังเคราะห์ได้มาจากสีผสมอาหา
นี่ค่ะ
รนี่ค่ะ ต้องทำยังไงคะครูดีม
อ่ะสีผสมอาหารนะคะ ก็จะมีหลายสีมากๆเลยค่ะ คุณครูวิว เดี๋ยวเราลองเทให้เด็กๆดูนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นสีอะไรบ้าง อ่ะอันนี้ซองสีชมพู ซองสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ครูวิวจะใส่ลงไป อื ถ้าเราใส่เยอะสีก็จะเข้มค่ะแต่ถ้าเราใส่น้อยสีก็จะอ่อนๆนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไป สีอันนี้จะเป็นสีส้มค่ะ นี่จะอยู่ในซองนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง
อืมเป็นสีส้มแล้วค่ะคุณดีม
ถ้าเราใส่เยอะก็จะเป็นแบบส้มเข้มเลยค่ะ
สีส้มเข้มอืม
เดี๋ยวเราให้เขาละลายลงไปนะคะ เอ๊ะที่คุณครูวิวมีสีอะไรคะ
ค่ะ อ๋อครูวิวมีสีเขียว
ค่ะ
สีเขียวต้อง
ต่อไปของครูวิวเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆ
แกะเหมือนกันค่ะเด็กๆจะเป็นผงนะคะใส่ลงไปแล้วอืมสีเขียว
นี่เห็นไหมคะ
ต่อไปค่ะ
เริ่มละลายแล้ว ต่อไปสีอะไรคะครูวิว
สีเหลืองค่ะนะ
นี่ ละลาย โอ้ น่ากินมากเลยค่ะครูวิว กินได้ไหมคะเนี่ย
กินไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันตรายค่ะ
ใช่ เพราะว่าเป็นสีสังเคราะห์นะคะถ้าเกิดทานเยอะๆดีไหมคะ
ใช่ ไม่ดีค่ะแล้วก็ทานไม่ได้ด้วยค่ะอ้อ
เราสามารถเอาไปใส่ในอาหารใส่ขนมได้ค่ะ
ทานได้ อาหาร
ทานได้
ใช่
แต่ว่าเด็กๆทานอย่างเงี้ย ยกดื่มแบบเนี้ยไม่ได้นะคะอันตรายค่ะ
ไม่ได้ไม่ถูกต้อง แล้วผักกาดเอาไว้ทำอะไรคะ
อ้าว วันนี้เรามีผักกาดด้วยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองผักกาดดูดสีจะเป็นยังไงคะคุณวิว คุณครูดีมีผักกาดนะคะ เราก็จะเอาผักกาดเนี่ยจุ่มลงไป สีแรกเราสีอะไรนะคะ สีชมพูนะคะ
สีชมพู
ใส่ลงไปเลย ต่อไป สีส้มนะคะ เราใส่ผักกาดลงไป ต่อไปสีอะไรคะครูวิว
อ่าต่อไปสีเขียวค่ะ
ต่อไป
อีกอันสีสุดท้ายคือสีเหลืองนี่ค่ะ
เป็นการทดลองนะคะเด็กๆ เราจะต้องรอระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยค่ะ เพื่อให้ผักกาดเนี่ยเขาดูดสีผสมอาหารเนี่ยขึ้นไป สีของผักกาดก็จะกลายเป็นสีที่เราแช่ลงไปนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะต้องรอก่อนนะคะ ค่ะครูวิว พอเรารอสักพักหนึ่งนะคะ สักระยะหนึ่ง ตอนนี้เป็นไงคะ สีผักกาดของเรา
เปลี่ยนสีแล้วค่ะครูดีม
อ่าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เอ๊ะ เด็กๆดูอยู่ไกลๆ มองเห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ ถ้าเห็นไม่ชัดต้องทำไงดีคะครูวิว
มาดูใกล้ๆกันค่ะ
มาเลยค่ะ สีแรกก็สีชมพูนะคะ ที่เราพักผักกาดเอาไว้นะคะ สักพักหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ผักกาดเขาก็จะดูดสีผสมอาหารขึ้นมานะคะ เด็กๆ ตามนี้เลย ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีส้ม อู้ สีส้มอันนี้เห็นชัดมากเลยค่ะครูวิว อ่า
สวยมากเลยค่ะคุณดีม
เด็กๆดูนะคะเห็นไหมคะ ดูดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีส้ม จากผักกาดที่เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ก็กลายเป็นสีส้มอ่อนๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะครูวิว
ต่อไปคือสีเขียวค่ะนี่เด็กๆเห็นไหม อืมจะสีเขียวเหมือนของผักกาดเลยค่ะ ค่ะต่อไป ต่อไปคือสีเหลือง เห็นไหมเห็นไหมคะเด็กๆเห็นผักกาดเปลี่ยนสีไหมคะ
ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เด็กๆลองเอาการทดลองนี้กลับไปทำดูที่บ้านนะคะ ภาพผักกาดดูดสีที่ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ผักกาดก็จะดูดสีผสมอาหารขึ้นมา จนทำให้มีสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆนะคะ ได้ทำผักกาดเปลี่ยนสีนะคะ จากคุณครู Dream แล้วก็คุณครูวิวไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ หาผักในตู้เย็นของเด็กๆนะคะ มาทำผักมาทำเปลี่ยนสีกันแบบนี้ได้นะคะ ลองกลับไปทำดูนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นกับคุณครูหนึ่งก็หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย